Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว วันของพระยาเวห์ใหญ่ยิ่งและน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ใครเล่าจะทนอยู่ได้ โยเอลบทที่2ข้อที่11 พระยาเวห์เปล่งพระสุรเสียงต่อหน้ากองทัพของพระองค์ กองทัพของพระองค์ใหญ่โตยิ่งนัก ผู้ที่ทำตามคำบัญชาของพระองค์มีจำนวนมหาศาล เพราะว่าวันแห่งพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่และน่ากลัวอย่างยิ่ง ใครเล่าจะทนอยู่ได้ วันของพระยาเวห์เป็นวันแห่งการพิพากษา วันที่แสงสว่างของพระเจ้าเปิดโปงทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจมนุษย์ เสียงเตือนคริสตจักรที่ไม่ร้องไห้ต่อบาปตนเอง คริสตจักรที่ไม่รู้จักความกลัวพระเจ้า จะไม่สามารถยืนอยู่ในวันที่พระองค์เสด็จมาได้ ผู้เผยพระวจนะโยเอลเห็นการบุกของกองทัพ ไม่ใช่กองทัพของศัตรู แต่เป็นกองทัพของพระเจ้าเอง ที่พระองค์ทรงบัญชาเพื่อพิพากษา ความน่ากลัวไม่ใช่เพราะศัตรู แต่เป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ที่เสด็จมาเพื่อพิพากษา ใครเล่าจะทนอยู่ได้ คำถามนี้ต้องสั่นสะเทือนในจิตใจของเราทุกคน ผู้เชื่อ ผู้นำ ต้องพิจารณาว่าเราใช้ชีวิตแบบใดในสายพระเนตรของพระองค์ เราร้องไห้เรื่องบาปไหม เราเทศนาเรื่องความบริสุทธิ์ไหม หรือเราประนีประนอมเพื่อให้คนชอบใจ ถึงเวลาแล้วที่จะทรุดตัวลงต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ร้องทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า โปรดยกโทษ โปรดรื้อฟื้นเราอีกครั้ง เพราะมีเพียงผู้ที่ยืนอยู่ในพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ที่จะสามารถยืนอยู่ได้ในวันแห่งพระเยโฮวาห์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ